สวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้นะคะบรรยากาศข้างนอกนะข้างนอกเดี๋ยวให้ดูนะ ข้างนอกนะ นี่ครึ้มครึ้มฝนตกแบบฝนไม่ตกหรอกแต่ว่า มันครึ้มแล้วก็มีฝนแบบเป็น เม็ดเม็ดนิดหน่อยอะอากาศครึ้มแล้วก็เมื่อกี้ออกไปปลูก ผักชีลาวนะ <coughs> ก็เลยอยากจะมาหาอะไรกินพาเพื่อนๆทำอะไรกินสักหน่อยนะ ก็ นี่ค่ะจะพาเพื่อนมาทำ เหมือนเดิมอาหารนะคะ <laughs> อาหารที่ชอบกินนะชอบกินลาบนะคะ ก็จะพามาทำลาบนะใส่นี่ใส่หอมอันนี้เป็น หอมป่าของแม่สามีนะหัวใหญ่ไหมอันนี้หอมป่าที่เราเก็บมาเทียบกันดูเห็นไหมคะ อันนี้เอาไว้ก่อน เอาไว้ดองก็ได้หรือเอาไว้แบบนั้นแหละเดี๋ยวเวลานึกเมนูออกก็ทำนะแต่ว่าเราจะใช้หัวใหญ่กว่านะ ตอนนี้หอมที่ซูเปอร์ก็แพงนะที่เราปลูกไว้ก็ยังไม่ได้นะเพื่อน ต้องอีกเดือนหน้าเดือน 7นู่นน่ะถึงจะ เก็บได้น่าจะเดือน 6เดือน 7อ่ะ เพราะว่าที่นี่มันช้าเนาะมัน หนาวอะไรอุ่นช้านะ โอเคเราจะใช้หอมป่าอันนี้แทนแล้วกันก็เหมือนกันแหละหอมเนาะ กินง่ายอยู่ง่าย สไตล์ การนะคะ กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์การนะ นี่ ก็จะใช้หอมไปนี้นะคะ ตอนนี้ก็ต้มน้ำอยู่เดี๋ยวเราจะลวกขนมจีนกัน <laughs> ทิ้งแบบสะทุนมากเลย <laughs> แต่อยู่ข้างนอกไม่สะทุนนะคะทิ้งแบบสะทุนมากเลยอะ หัวเหอเป็นยังไงบ้างเพื่อนออกไปใส่หมวกยังไม่ได้ส่องกระจกเลย แทบจะไม่ได้ส่องกระจกเลยวันๆนะ นี่เป็นผักชีที่การถอนมานะ ผักชีที่ปลูกเนี่ยได้กินผักสิ่งแรกที่ปลูกได้กินเพราะว่าถอนออกให้มันต้นโตไงแบบว่าแบบมันไม่เบียดกันเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หมู ก็มีหมูบดนะลุงซื้อหมูบดมานี่หมูบด นี่นะคะ อันนี้เป็น แกงหน่อไม้อันนี้เป็นแกงหน่อไม้ใส่หมูนะคะ หมูสไลด์แล้วก็แกงหน่อไม้แกงกะทินะคะแกงทีเดียวกินได้แบบหลายวันเลย แต่ว่าตอนนี้เราไม่หิวนะเราหิว แซ่บๆนัวๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เนี่ย ใส่เส้น นี่นะเส้น เมื่อวานกินกระถินเมื่อวานยังไม่หมดนะเพื่อน ทำอาหารแบบ แปลกๆนะ โอเคนี่เราก็ได้เส้นขนมจีนลวกนะคะควันฉุยๆห่วยๆนะ ก็กับหมูสับนะใส่ลวกหมูสับไปทีหลังนะก็ใส่ไปเลยตามสไตล์เรานะคะนี่นะ แล้วก็เราจะกลายจากลาบจะกลายเป็นซั่วแหละเราทำซั่วจาก เสร็จแล้วเราก็จะใส่ ซั่วนะคะใส่ ผักไปเลยนี่ใส่ผักไปเลย ใส่ ผักชีใส่หอมปลาแล้วก็อันนี้เป็นมิ้นที่การปักชำไว้นะคะแล้วก็มาใส่เลยเด็ด ชำแล้วก็นี่ค่ะโอ้ยลืมใส่พริกนะคะ ไม่ต้องพริกป่นสิซั่วต้องพริกป่นเนาะ พริกป่นจ้า ซั่วมั่วๆนะ ไม่ต้องเผ็ดมากเดี๋ยวแสบท้องประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็โอ้ที่ขาดไม่ได้เจอแล้วน้ำปลาร้านะน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าเขย่าเขย่าแล้วก็ใส่ไปเลยใส่ไปเลย ไม่ต้องวัดเอาแบบวัดซะหน่อย สามนะคะซั่วนะคะ ซั่วขนมจีน ซั่วขนมจีนแบบ โอ้โหไม่ต้องใส่อะไรแล้วไม่ต้องใส่น้ำปลาละ แค่น้ำปลาแดกนี่ก็พอละ น้ำลายไหล โอเคอร่อยมาก อาหารเร่งด่วนของเราต้องทุกวันนะคะปลาร้า แล้วเราก็ใช้กระถิน เมื่อวานนี่ยังกินไม่หมดนะกระถินเมื่อวาน กระถินที่เก็บมายังไม่หมดนะกินได้ นี่จ้าเสร็จแล้วจ้า มืดหน่อยนะจ้า โอเคเสร็จแล้วค่ะเพื่อน ทำไมมันมืดข้างนอกทำไมมันไม่ส่องสว่างเหมือน คลิปคนอื่นก็เนาะ <laughs> บรรยากาศแบบว่ามืดครึ้มอะไรอย่างเงี้ย บ้านก็มืดครึ้มนะคะแซ่บจ้า แอบกินในครัวเหมือนเดิมที่อื่นข้างนอกก็ไม่มีนะเพื่อนมีโต๊ะแต่ว่ามันมืด มืดกว่านี้ นี่มีไฟสามดวงไฟสามดวงยังมืดเลยค่ะ ฝนเริ่มตกแล้ว แซ่บมากหัวเหอเป็นไงมองไม่ค่อยเห็นเลย ใส่หมูสับ ลาบเหมือนลาบแต่ใส่ปลาแดก วันนี้ไม่กินส้มตำก็ต้องกินซั่วนะ